บัณฑิตนิลกาฬตอนที่สิบสี่จิตว่าปิวลันจวนเต็งเฮาไม่ปรารถนาบอกฉายาบัณฑิตนิลกาฬออกไปกล่าวอย่างคลุมเครือ สำหรับความนี้ซือแปะสั่งห้ามไว้ไม่สะดวกแก่การเรียนบอกอ้ออย่างนั้นก็แล้วกันไป ฆาตกรที่กุ้มรุมสังหารบิดาเมื่อครั้งกะโนนตอนนี้ยังหลงเหลือผู้ใดบ้าง ที่หลงเหลือในตอนนี้คือหนึ่งเหี้ยมหานแห่งเชี่ยงแปะเทวทูตโลกันเต็งเฮาสถานเฮือกคำรามว่าเทวทูตโลกันก็รวมอยู่ด้วย มิผิดเมื่อวานมันฉกฉวยโอกาสลงมือมิทราบมุ่งจัดการเล่าหูหรือสังเกตศักดิ์ศรีออกหรือคิดกำจัดประมุขเหงฮกสัวกันแน่ไม่เช่นนั้นก็บังเอิญผ่านทางมา ลงมือด้วยสันดานอันชั่วร้าย นอกจากนั้นเล่า ฆาตกรที่หลงเหลือคือกังโอ้อักแขะ จอมโฉดแห่งกังโอ้โอ้หุย หุนเหลงสาหิ่งมังกรสามปรากฏเตียงง้วนเส่งและบุคคลไร้นามที่สวงอกสักรูปมังกรขนด เต็งเฮาเบิงตาแทบฉีกขาดกล่าวว่า ต่อให้เป็นสุดล่าฟ้าเขียวข้าพเจ้าจะต้องไล่ล่าจนพบฆาตกรทั้งห้าบทขยี้พวกมันเป็นผุยผงอาจบางทีพวกมันยังอยู่ในหมู่บ้านเทียมเมฆ วัวปัวโซ่กล่าวว่านับว่าประหลาดนักหลายปีมานี้เองเล่าหูสืบเสาะหาความจริงกลับพบว่าหมู่บ้านเทียมเมฆหามีบุคคลทั้งห้านั้นอาศัยอยู่ไม่ พวกมันจะปลีกตัวซ่อนกายหรือไม่ ยากจะบอกได้แต่คดีฆาตกรรมจู้ยินหาได้แพร่งพรายไปในวงนักเลงไม่ ข้าพเจ้าสาบานจะต้องใช้เลือดล้างหมู่บ้านเทียมเมฆ อาคานุกะป่าไผ่และปัวปัวโซล้วนสถานเฮือกอาคานุกะป่าไผ่กล่าวเสียงทุ้มหนัก เสี่ยวจู้หมู่บ้านเทียมเมฆชุมนุมยอดฝีมือคับคั่งพลังฝีมือของจึงจู้ยิ่งลึกล้ำสุดอย่างคาดต้องวางแผนการแนบเนียนจึงปฏิบัติการข้าพเจ้าทราบน่าเสียดายที่เล่าหูเท้าซ้ายพิการเต็งเฮากล่าวอย่างเด็ดเดี่ยว เรื่องนี้ข้าพเจ้าขอลงมือเพียงลำพังข้าพเจ้าต้องบดขยี้ศัตรูกับมือเอ่ยถึงตอนนี้รู้สึกเกินเลยไปจึงเสริมขึ้น สองท่านโปรดให้ความช่วยเหลือชี้แจงแนะนำอาคารุกะป่าไผ่ส่ายหน้ากล่าวว่า เราสองมีฝีมือเพียงนี้ยินดีสละชีวิตโดยไม่อาลัยหามีแผนเลิศล้ำใดไม่ สองท่านมีจิตเจตนาเช่นนี้ นับเป็นที่น่าแซ่ซ้องสรรเสริญนัก เสี่ยวจู้กล่าวเช่นนี้สร้างความละอายใจแก่เล่าหูนัก คฤหาสน์ดั้งเดิมของข้าพเจ้าอยู่ที่ใดกันอ้อเมื่อคู่กับลืมบอกออกไป อยู่ที่ริมลำน้ำฮั่นจุ้ยในเทือกเขาล่งตงซัว บัดนี้ไม่ปรากฏแม้แต่เขาโขงแล้วปัวปัวโซ่ทอดถอนใจกล่าวว่า เสี่ยวจู้คิดใคร่รับทราบความเป็นมาของจู้บ่อหรือไม่ ย่อมคิดใคร่ทราบจู้บ่อเมื่อครั้งกระโนนมีฉายาเชียนน้ำเจกหมุยหนึ่งสคานฟ้าทักษิณมีว่ารูปโฉมโนพันและพลังฝีมือล้วนสูงล้ำสุดยอด ห่วงสมองเต็งเฮาปรากฏรูปลักษณะอันสคานล้ำของมารดาขึ้นในความรู้สึกเมื่ออายุเยาว์มารดาเป็นสตรีธรรมดาสามัญคิดไม่ถึงว่าแท้จริงนางถูกทำลายพลังฝีมือคาประสบนาฏกรรมสยองต่างหากปัวปัวโซ่เอ่ยสืบต่อ จู้เย็นเมื่อวัยชะกันก็คมคายสง่างามหาไปลองเสี่ยวจู้ไม่ ข้าพเจ้าไหนเลยรับคำคมคายสง่างามได้ นี่เป็นความจริงครั้งกระโน้นยังมีหญิงงามอีกนางหนึ่งฉายาน้ำเทียงเจกเกี่ยวหนึ่งนงคานทักษิณโซเชงเชงฉายานี้พอดีคับขายกับจู้บ่อมีนำซ้ำทั้งสองล้วนมาเกิดจิตปฏิพัทธ์ต่อจู้หยินอ้อสุดท้ายจู้หยินนิยมชมชอบจู้บ่อที่อ่อนโยนนุ่มนวลเลือกเฟ้นเป็นคู่ครองหนึ่งนงคานทักษิณโซเชงเชงยามพาดลักจึงปรมผมบวชเป็นชีสังกัดต่อแม่ชีไร้ไมตรี นางชะตาอาภัพนักแต่ยังนับว่ามีวาสนา หากแต่มารดาโอ้อาคารุกะป่าไผ่กล่าวอย่างหดหู่ตัวกอสมควรให้เสี่ยวจู้พักผ่อนพวกเราไปจัดหาอาหารมารับประทานอ้อเราแทบลืมเลือนไป เต็งเฮาโบกมือกล่าวว่าไม่ต้องวุ่นวายไปข้าพเจ้ามีเสบียงกังติดตัว พร้อมกันนั้นฝืดคอไม่อาจกลืนกินลงได้ อาคารุกะป่าไผ่กล่าวว่าเสี่ยวจู้เราสองพี่น้องก็คับแค้นรันทดยิ่งจะอย่างไรก็สมควรรับประทานประทังหิวแปลความวิปโยคดันทดเป็นพลังกระตุ้นหนุนใช้สำหรับดำเนินการล้างแค้นในภายหน้าจบคำชักชวนปัวปัวโซ่วกเข้าถ้ำศิลาด้านข้างทอดทิ้งเต็งเฮาอยู่ในห้องศิลาเพียงลำพังเผชิญกับความเจ็บปวดรวดร้าวใจชาติกำเนิดโชคเลือดของตนแม้บุรุษเหล็กไหลได้รับฟังยังต้องหลั่งน้ำตาออกมามีนานให้หลังชายชราทั้งสองขนนำสุราอาหารออกมา กว่าครึ่งเป็นจะพวกไก่ป่าเนื้อกวางกระต่ายเต็งเฮาพอได้พบพานอาหารทิพรสก็อยากจะกลืนลงคอแต่เพราะเพื่อตอบแทนน้ำใจของสองชายชราจึงฝืนใจรับประทานเพียงเล็กน้อย ค้างแรมในห้องศิลาคืนหนึ่ง วันรุ่งขึ้นตกลงว่าปัวปัวโซ ยังคงพเนจรทั่ววงนักเลงแต่หันเหทิศทางสู่ใต้ อาคารุกะป่าไผ่เท้าซ้ายพิการไม่สะดวกการท่องเที่ยวในบูริม ดังนั้นพำนักในภูเขาชั่วคราว ฝึกฝนวิชาประสานวิชาฝีมือกับท้าววิการสำหรับเต็งเฮาสะกดกั้นความแค้นของมารดาไว้ชั่วคราว บายหน้าลงสู่ใต้สืบเสาะร่องรอยศัตรูคู่แขน หาโอกาสปฏิบัติการ หลังอาหารเช้าจึงออกจากภูเขาแยกทางกัน เต็งเฮาออกจากเทือกเขาเฮกหงสัว กลับสู่โรงเตี๊ยมในเมืองเสี่ยวงวน รับม้าที่ฝากไว้เดินทางลงสู่ใต้ไปได้ไม่กี่ลี้ข้างทางหลวงแว่วเสียงตวาดอันเจ้ยแจ้วคุ้นหูดังมา หยุดไว้เต็งเฮารีบล้างบังเหียนมาหยุดยั้งที่กลางทางหลวงและเห็นเงาร่างถลันวูบจากดงไม้ข้างทาง ดาวนีชุดแดงนางหนึ่งยืนชดช้อยอยู่หน้าม้า เต็งเฮาเพ่งตาไปผู้ปรากฏกายกับเป็นศิษย์ฮูหยินเงาโลหิตนามปึงเพีย จำได้ว่าเมื่อสองปีก่อนฮูหยินเงาโลหิตคร่ากุมตนออกจากศาลเจ้าเอี้ยอ้วงเบีย เนื่องเพราะตนมิมีวิชาฝีมือติดตัว ปึงเพียเลยแบกตนเร่งรุดเดินทาง ดาวนีชุดแดงหันหน้าไปยังดงไม้ร้องว่า ฮูหยินเป็นเขาจริงๆ แววเสียงไพเราะสนอโสดเสียงหนึ่งดังว่า นำพามันเข้ามา ทราบแล้วเต็งเฮาผิวลงจากหลังม้ากล่าวเสียงเย็นชา ปึงโกเนียไม่ได้พบกันนานแล้ว ปึงเพียจับจ้องมองเต็งเฮาด้วยประกายตาอันลึกซึ้งแย้มยิ้มอย่างหยาดเยิ้มยั่วยวนกล่าวว่า น้องเรายังจดจำเราผู้เป็นเจ้เจได้หรือไม่ เต็งเฮาหน้าร้อนผะผ่าวมิทันกล่าวกระไรปึงเพียก็เอ่ยสืบต่อ ฮูหยินต้องการพบท่าน ข้าพเจ้าไม่มีเวลาคิกคิกฉันไหนกล่าวเยี่ยงนั้นเข้าดงไม้ไปพบพานฮูหยินกันเถอะ เต็งเฮาคำหนึ่งขึ้นได้รู้จักนางอสูรอันดับสองในแปดอสูรฟ้าดินก็ประเสริฐขอดูว่าฝ่ายตรงข้ามจะกล่าวกระไรบ้างดังนั้นผงกศีรษะกล่าวว่าโปรดนำทาง ท่านไม่อาจเรียกหาข้าพเจ้าเป็นเจ้เจสักคำเต็งเฮาแซงเป็นมิได้ยินจูงม้าก้าวยาวๆเข้าดงไม้ ปึงเพียชิงสะอึกไปสองก้าวเคียงบ่าเคียงไหลกับเต็งเฮากินกายสาวอันจะลงใจโชยกระทบนาสิกโดยไม่ขาดระยะ จนเต็งเฮาใบหูร้อนผะผ่าวใจเต้นระทึกเข้าดงไม้ไปเจ็ดแปดวาและเห็นเกี้ยวสีแดงคันนั้นจอดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ชายฉกรรจ์ทั้งสองห้อยมือยืนสำรวมในที่ถัดไป เต็งเฮาสะอึกถึงหน้าเกี้ยวประสานมือกล่าวว่า ฮูหยินมีคำแนะนำใดสั่งสอน อึดใจให้หลังภายในเกี้ยวจึงปรากฏเสียงสดใสดุจระฆังเงินดังมา เต็งเฮาสองปีไม่พบผ่านท่านเติบใหญ่แล้ว ก้าวประเสริฐตอนแรกท่านไฉนจึงหลบหนี หลบหนีหามีเรื่องเช่นนั้นไม่ข้าพเจ้าถูกกิ่งไม้ที่ยื่นขวางออกปัดปลายจนพัดตกลงจากหลังคาเกี้ยว อ้ออย่างนั้นก็ประจวบเหมาะเกินไปแล้วปึงเพียเคยวกกลับไปเสาะหาท่านกลับไม่พบผ่านเต็งเฮากล่าวอย่างเฉยชา คาดว่าคงสวนทางกัน วางเอวท่านสะพายกระบี่หรือสังกัดสำนักอาจารย์แล้วมิผิดเป็นศิษย์สำนักใดยามนี้อภัยมิอาจเรียนบอก ปึงเพียก็เคยบอกกับท่านว่าเรามีคัมภีร์เล่มหนึ่งต้องเป็นบุรุษเพศที่ไม่เคยมีความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามจึงสามารถฝึกปือบัดนี้เวลาล่วงเลยมาสองปีเรายังเลือกเฟ้นท่านเป็นผู้ฝึกปือเป็นอย่างไร เต็งเฮาพิศวงสงสัยยิ่งฟังจากซุ้มเสียงฝ่ายตรงข้ามคล้ายเป็นอิสตรีแรกรุ่นแต่กลับเป็นหนึ่งในแปดอสูรฟ้าดินสมควรมีอายุห้าหกสิบปีนับว่ายากจะเข้าใจได้ขณะคุ้นคิดปากกล่าวว่า กุศลเจตนาขอรับด้วยใจ อะไรท่านไม่ยินยอมเปิงเพียสอดคำขึ้น น้องเราอย่าได้เข้าใจผิดไป นี่เป็นความกรุณาของฮูหยินและวาสนาของท่าน หากสามารถฝึกปือวิชาฝีมือในคัมภีร์รับรองท่านสามารถเปล่งประกายเจิดจ้าในบุริมตรงหวนเต็งเฮากล่าวเสียงเย็นชา ข้าพเจ้าไม่คิดเปลี่ยนสังกัดสำนักอาจารย์กาบการซื้อแปรคนที่สอง ฮูหยินเงาโลหิตสอดคำขึ้น เราฮูหยินน้อยครั้งจะแปรเปลี่ยนความตั้งใจ ข้าพเจ้าก็เชกเช่นกัน ดูท่าท่านมีความสำเร็จไม่น้อยจึงยโสโอหังปานนี้ก้าวประเสริฐท่านไม่สำนึกเสียใจภายหลังข้าพเจ้าคาดว่าคงไม่หูหยินเงาโลหิตเงียบงันชั่วขณะซุ้มเสียงผันเคร่งเครียดเย็นชาลงกล่าวว่า ปึงเพียทดสอบมันสักคาดาวนีชุดแบงปึงเพียขมวดคิ้วเรียวงามก้าวชดช้อยมาเบื้องหน้าสองก้าวกล่าวว่า น้องเรายายต้องลนหาเรื่องราวเช่นนี้เต็งเฮาผูกม้าไว้กับลำต้นไม้ข้างเคียงอย่างเฉยชาจากนั้นกลับมายังตำแหน่งเดิมกล่าวว่า ปึงโกเนียท่านก็ทดลองดูเถอะปึงเพียหลังมือผุดผ่องขึ้นสะบัดใส่เต็งเฮาพลังอ่อนหยุ่นยะเยียบแวฟ้าอากาศโดยไร้ซุ้มเสียงแฝงพลังการกดดันเล้นลับคุกคามใส่ เต็งเฮายืนแน่วนิ่งไม่เคลื่อนไหว พลังอ่อนหยุ่นขุมนั้นพอทะลักใกล้กาย ขายเผชิญกำแพงขวางกั้นไร้สสารปาสนาการไปอย่างสิ้นเชิงปึงเพียสีหน้าปรากฏแววแตกตื่นเชิดปากกล่าวว่า น้องเรามีอยู่ท่าสองท่าจริงๆ ชมเชยไปแล้วข้าพเจ้าหวังว่าสามารถยุติในระดับนี้ เหล่าเจ้เจหายอมพร้อมใจไม่ระวังด้วยในเสียงว่ากล่าวสะบัดฟาดฝ่ามือออกอีกขาพลังภายในแหวกฝ่าอากาศดังคืนขั้นขายทุ่มเทจนสุดกำลังแล้วโค้มเสียงระเบิดกึกก้องปลายพลังแตกทะลักออกรอบข้างเต็งเฮายังยืนหยัดมั่นดุจขุนเขาปึงเพียกับถูกลมปานคุ้มครองกายของฝ่ายตรงข้ามกระแทกสะท้อน จนถอยกายไปสามก้าวใหญ่ปึงเพียหน้าแดงฉานโพ่งว่า มิน่าเล่าท่านจึงยโสพยองป่านนี้เต็งเฮากล่าวเสียงเย็นชากระด้างดังเดิม ข้าพเจ้าหายโสโอหังไม่ แววเสียงยินเยียบของฮูหยินเงาโลหิตดังมาว่าใช้ลมปานมือโลหิตหวยชิ่วกงเต็งเฮาอดสถานใจมิได้ตนยังจดจำได้อย่างชัดเจนสองอัจฉริยะแห่งล่อหกจบชีวิตภายใต้ลมปานมือโลหิตโดยไม่มีโอกาสตอบโต้แม้แต่น้อยตนสามารถทานรับการจู่โจมหรือแต่แล้วหวนนึกถึงหลักวิชาแซกีปุกมิกชีวันไม่บรรลัยอันพิสดารล้ำที่ตนล่ำเรียนมาจากคำบอกของซือแป๋นอกจากถูกฉีกกระชากทำลายสังขารไม่เช่นนั้นมิมีวันเสียชีวิตยายไม่ลองทดสอบดูสักขา ดังนั้นเขาหน้าคมคายเปี่ยมแววฮึกเหิมท่วงท่าปลอดโปร่งเฉยชากับคำลมปานมือโลหิตที่สถานสะเทือนบูริมขายไม่ได้ยินก็ปานปึงเพียหน้าแปรเปลี่ยนไปกล่าวว่า ฮูหยินใช้ลมปานมือโลหิตเจ้าก็ได้ยินชัดเจนแล้วให้จู่โจมอย่างสุดกำลังมิอาจอดออมหลังยัง ฮูหยินคิดปิดชีวิตเขาทีเดียววาจาไร้สาระอย่าได้กล่าวปึงเพียหน้าแปรเปลี่ยนไม่หยุดยั้งแต่มิกล้าฝืนคำสั่งอาจารย์ล้างมือขวาขึ้นสูงพริบตานั้นใจกลางฝ่ามือทอประกายอัมพันเสมอข้อเต็งเฮารอบตื่นเต้นตึงเครียดนี่นับเป็นเรื่องเสี่ยงอันตรายสุดแสน นางเฒ่าคฤทรเคยบอกว่าลมปานมือโลหิตอันเป็นไม้ตายของหูหยินเงาโลหิตน้อยคนนักที่สามารถรับการจู่โจมโดยไม่เสียชีวิต ปึงเพียแค่นเสียงออกมาว่า น้องเราตอนนี้ยังคงแปรเปลี่ยนความตั้งใจได้รับปากหูหยินเถอะ ขออภัยข้าพเจ้าไม่เคยเปลี่ยนความตั้งใจมาก่อน ท่านเคยรับทราบยอดวิชานี้มาแล้ว ไม่ผิดสองอัจฉริยะแห่งล่อหกล้วนจบชีวิตภายใต้การจู่โจมเพียงคาเดียวของโกเนีย ท่านไม่เกรงกลัว ยามท่องเที่ยวในวงนักเลงไหนเลยกิ่งเกงมากความปานนี้ อย่างนั้นข้าพเจ้าลงมือแล้ว เชิญตามสะดวกปึงเพียขบกามกอดโบกสะบัดฝ่ามือออกประกายสีแดงจางๆสายหนึ่งกระจายวูบระดับศูนย์เต็งเฮาสถานทางล่างขายถูกอสนิบาตฟาดใส่ลมปานคุ้มครองกายแทบแตกกระจายเซตึงๆถอยไปสามสี่ก้าวใบหน้าซีดขาวลงแต่สะกดข่มกั้นเอาไว้กัดฟันยืนตะงานงำปึงเพียยืนตะลึงลานไปแล้วหูหยินเงาโลหิตส่งเสียงสั่นสะท้านออกมาว่าเต็งเฮาสามารถต้านรับลมปานมือโลหิตโดยไม่รับบาดเจ็บชั่วชีวิตเราหูหยินมีแต่ท่านคนเดียว เต็งเฮาโคจรลมปานตามเคล็ดวิชาชีวันไม่บรรลัยฟื้นฟูลมปานให้กับตนเองกล่าวว่า ข้าพเจ้านักศึกษาพเนจรโปรดเรียกหาฉายานามข้าพเจ้า ปึงเพียร้องดังๆว่า อะไรท่านคือนักศึกษาพเนจรซึ่งเป็นยอดฝีมืออายุเยาว์ที่วงนักเลงระหว่างนี้โจษจันล่ำลือ มิกล้ารับข้าพเจ้าเองโอ้คิดไม่ถึงจริงๆกล่าวพางกอกกิ้งตาหยาดเยอะมายังวงหน้าเต็งเฮาอย่างลุ่มหลงในยามนั้นม่านเกี่ยวถูกตลบขึ้นเต็งเฮารู้สึกกระจ่างวูบที่เบื้องหน้าสายตาจนตะลึงกับที่ไปผู้ปรากฏออกจากตัวเกี้ยว เป็นสตรีสาวชุดแดงอายุยี่สิบเศษนางหนึ่งนางงดงามยิ่ง งดงามสะคานจนผู้คนตาละลานพ่างพายเคิบเคิมรันจวนหากไม่ได้เห็นกับตามิว่าผู้ใดก็ไม่เชื่อถือว่าในใต้ล่ามีโฉมสะคานอันเลิศล้ำเยี่ยงนี้ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าไม่มีส่วนใดไม่งามละลานขายประมวลความงามสะคานในโลกกว้างรวมอยู่ที่นางอย่างสิ้นเชิง ราวกับพรหมลิขิตใจลำเอียงบรรจงสรรสร้างนางขึ้นให้บุรุษเพศทั้งมวลสยบอยู่ใต้ชายกระโปรงของนาง หญิงงามในสายตาเต็งเฮาหนึ่งคือมารดาอีกหนึ่งคือดาวนี้อาภรณ์ขาวที่พบผ่านกลางสุสานแถบมั่งสัวแต่ความงามของมารดานั้นสูงส่งเทิดทูนอยู่เหนือเกล้าความงามของดาวนี้อาภรณ์ขาวบริสุทธิ์สูงสง่ามีแต่สตรีงามที่งดงามดุจบุผาเบ่งบานสะพรั่งเปี่ยมเสน่ห์ดึงดูดใจทำให้ผู้คนที่พบเห็นเคิบเขิมบังเกิดความปรารถนาอย่างแรงกล้ามิอาจข่มกั้น สตรีสาวนั้นแย้มยิ้มอย่างหยาดเยิ้มรอยยิ้มส่วนนี้สร้างความหมายยั่วยวนท้าทายเชื้อเชิญร้อนแรงจนสามารถเผาผลาญ จิตสำนึกผู้คนมอดมาลายไปสิ้นหน้าผากเต็งเฮาปรากฏเหงื่อการไหลซึมพริบตานั้นปราศจากความเป็นตัวของตัวเองห่วงสมองจิตใจล้วนถูกความงามทรงค่าควรเมืองของสตรีสาวนี้ยึดครองครอบงำอย่างสิ้นเชิง นางคือฮูหยินเงาโลหิตนางอสูรแห่งยุค นางอย่างมากมีอายุสามสิบปีเปรียบกับผู้หญิงเงาโลหิตที่ตนคาดคิดไว้ถึงกับอ่อนเยาว์กว่าครึ่งหนึ่งปึงเพียสีหน้าเปี่ยมแววตื่นเต้นสงสัยอาจบางทีการเปิดเผยโฉมหน้าแท้จริงของฮูหยินเงาโลหิตเป็นเหตุการณ์ผิดปกติวิสัยนัก เต็งเฮาอดโพ่งไปไม่ได้ ท่านคือฮูหยินเงาโลหิต ริมฝีปากแดงอิ่มเอิบ เยิ้มปานจะหยดของฮูหยินเงาโลหิตขยับเขยื้อนเล็กน้อยส่งเสียงอันว่าปิ๋วชวนลันจวนว่า มีอันใดไม่ถูกต้อง อายุไขของฮูหยินในความคาดคิดของท่านเราสมควรเป็นสตรีชราผมเผ้างอขาวสารูปหน้าชิงชังหรือไร เต็งเฮาอับจนถ้อยคำไปหูหยินเงาโลหิตกล่าวเสียงเนิบนาบ นักศึกษาพเนจรเรายังหวังว่าท่านรับปากฝึกปือคัมภีร์ที่เราได้มา กระแสเสียงราบเรียบคล้ายแฝงอานุภาพที่มิอาจต่อต้านขัดขืนเต็งเฮารู้สึกวิญญาณกระเจิดกระเจิงจิตใจที่หวั่นไหวแต่แรกยามนี้ยิ่งสับสนลนลาน เต็งเฮาหาใช่ผู้ลุ่มหลงความงามอิสตรีแต่จะอย่างไรก็เป็นปุถุชนหาใช่เทพอันสูงส่งยังมีความรู้สึกนึกคิดเลือดลมที่ร้อนละอุเหล่านี้เป็นจุดอ่อนของบุรุษเพศซึ่งมีมาแต่กำเนิด หูหยินเงาโลหิตก้าวชดช้อยมาสองก้าว ท่วงท่าอริยาบถของนางงดงามยิ่งคล้ายบุปผาเอ็นลู่ตามสายลม ส่วนโค้งส่วนเว้าเคลื่อนอยู่วูบวาบดุจกับกระตุ้นเปลวสวาทคุกโชนขึ้นส่งเสียงเจ้ยเจ้าดุจระฆังเงินว่า เราไม่ต้องการฐานะอาจารย์กับศิษย์เพียงต้องการให้ท่านฝึกปือ นี่คล้ายไม่มีผลเสียต่อท่านกระมัง ทุกถ้อยคำสถานจิตใจผู้คนจนละเล็กดวงตาอันหยาดเยิ้มขยี้ขวัญคู่นั้นทำให้เต็งเฮามีกาจับจ้องมองตรงๆแต่พานไม่อาจเบือนสายตาห่างคล้ายดังถูกพลานุภาพที่ไร้สสารดึงดูดเอาไว้ เต็งเฮาไม่เคยตกอยู่ในภาวะการเช่นนี้มาก่อนความทนงถือดียโสเย็นชาซึ่งเพาะขึ้นในสองปีมานี้ล้วนพังทลายไปแล้ว ปึงเพียกล่าวเสียงแผ่วเบา เต็งเสี่ยวเฮียบท่านก็รับปากเถอะ เต็งเฮาใจว่าวิวรันจวนแทบไม่อาจควบคุมตนในยามนั้นเองหูหยินเงาโลหิตตวาดเบาๆมีคนมาแล้วเงาล่าสีแดงถลั่นบูบกลับเข้าภายในเกี้ยวปึงเพียกวาดตามองรอบข้างตวาดเสียงเย็นชาผู้ใด เสียงขาดคำเงาร่างสีขาวสายหนึ่งพันปรากฏขึ้นดุจวิญญาณไร้สสารกลับเป็นแม่ชีกลางคนหน้าเย็นชากระด้างสวมชุดขาวสะอาดมือถือแส้ปัดนางหนึ่งเต็งเฮาใจสถานหวั่นไหว รอบร้องในใจ แม่ชีไร้ไมตรี